สวัสดียามเช้าจ้า
แล้วเขาจะไปเหมาเนี่ย
วันนี้มาดูน้อยแหน่น้อยแหน่น้อยหนาเนาะ
ไปเก็บขาย
น้อยหนาปากช่อง
แล้วเขาจะขึ้นไปขัดเขาหลับซื้อแต่ว่า ดูเขายังไม่บอกราคาแต่ว่าถ้าเขาให้ถูกก็ไม่ขายก็ เอามาขายเองได้ ถ้าเขาหลับซื้อเขาที่
สุกหรือยังนี่น่ะ
มันมากันไม่ใช่เนี่ย
20 ไร่แล้ว
โว้ ไม่ขายหมด
นี่มันเก็บสามแถวหนึ่งนี่
สามตัว
นี่นะคะน้อยแหน่น้อยแหน่น้อยหนา
สามแถว แถวหนึ่งตั้งแต่นี่ไปถึงอนามัยถึง
เลือกเอาเถอะ
เราที่นี่เองเก็บมาให้เขาเราเขาก็จะคัดเอาแล้วเขาก็จะรับซื้อ
อันนี้คือน้อยหนาปากช่องนะจ๊ะ อันนี้มาจากปากช่องสดๆ
อุ้ยเสียง เท่าไหร่
มาจากปากช่องโดยตรงนะคะนี่ เพิ่งไปเก็บมานะจ๊ะ ลูกกำลังสวยลูกจ้า
อันซุปนี่เหนื่อยเขาดูหน่อย
ไหนอันไหนมีสุก
เดืออุ้ยตุย
<laughs> เอานี่ก็สุกแล้วเดี๋ยวนี้นี่
เดี๋ยวปิดก่อน
นี่
ไม่เน่า
นี่
ปิดก่อนปิดก่อน
นิ่มแล้วนี่นิ่มแล้ว
ปิดให้
เละหมดเลย โดนเขาเหยียบ โดนขย่ำ
เนื้อหวานนะเนื้อนุ่มเนื้อหวานด้วย น้อยหนาปันปากช่องใช่ไหม
ใช่ หวาน
โอ้ย
ชิมเลย
ไป
ฝ่ายมันมีฝ่ายกับหนังปนกัน
อันนี้เขาเรียก มันมีอ๋อมันมีสองแบบใช่ไหม
ใช่
ไฟด้วยหนังด้วย
อันเนื้อผู้น่าจะเป็นฝ่ายอันเรียบๆน่าจะเป็นหนัง
นี่อันนี้ก็เป็นฝ่าย
อันนี้เป็นไฟ
นี่ น่าจะเป็นหนัง
ถ้าหนังมันจะ
หนังมันจะเรียบๆเนาะ
แบบไหนเนาะจะเรียบเรียบ
อืม
หนังจะมันจะเรียบเรียบ
นี่ถุงเอา
นี่เนี่ยนี่หนังเรานี่
เดี๋ยว
อันนี้หนังแน่นอนนี่เป็นแบบนี้เนาะ
หนังแบบ หนังควายหนังงัว
สุกไปทั้งหมด
จุกนะ
หนังควายหนังงัว เย็นหนาจะมด
ฝนมันมีตก
เอาเข้าไปบ้านนี้มันก็ตก
เอานี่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 
เนี่ยมันขึ้นมาถึงเขาเดี๋ยวฝนน่ะ
พอจะตกแล้วมันยังสุกอยู่นะ
ตกแต่ข้างล่าง
เนี่ย
โอ้นี่เลือกได้แล้วนี่
ได้แล้วแค่3 โล
เอาไปกินได้เลยฉันเป็นเด็กน้อยใจร้อน
มันจะกลัวไม่ค่อยจะกินหนาวเว้ย
อันนี้กลัวเด้อนี่
เอาไปแบบสุกๆเราไปกินได้เลยแหละ
กลัวจน ขีดไม่หมดเลย
นี่ไงหมากไม้ไว้ บีออกละ
บีออกบีออกอยู่
มันจะกอดเกินไหมฉันตั้งขีดหนึ่งบีออกดู
<laughs> เกินมาให้ตั้งขีดนึงนะ
เออเกินไหมขีดหนึ่งบ่เอา บีออกได้ไปขายคนอื่น
บีออก เอาพอดีเป๊ะ